สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับ น้องยูกิไหทองคำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมักม่วน Lifestyle วันพุธที่ 17 พฤษภาคม พศ 2566 วันนี้น้องยูกิไหทองคำมีงานคอนเสิร์ตนะคะ ที่ตลาดนัดโรงสีชุมแพ ตำบลหนองไผ่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันพุธที่ 17 นี้นะคะ เป็นคอนเสิร์ตยูกิเพ็ญผกาไหทองคำเต็มวงเช่นเดิมนะคะ FC แฟนคลับน้องยูกิไหทองคำ ใครที่อยู่แถวชุมแพขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกเดินทางมาให้กำลังใจน้องยูกิกันได้นะคะ ส่วน FC ท่านใดที่เดินทางมาไม่ได้ รอรับชมไลฟ์สดทางเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจกันได้เลย ท่านใดเดินทางมาได้รับรองไม่ผิดหวังสนุกแน่นอนค่ะ มาเด้อมาให้กำลังใจอีหล่าน้อยของเรานะ อย่างน้อยๆ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คนใหม่อย่าลืมกดติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ